ไม่อยู่บ้านผมมีแล้เอาเหรอเก็บเก็บตัวที่บ้านผมเอ่ออำเภงะเปวัิงเ้านหลังก็เป็นวางสายด้านหลังามหอทอ่อเดว ทีนี้แล้วคนอ่อนอยู่เขาบอกว่าคนอ่อนต้องขีดตรงนี้นี่ผมไม่แอบจารย์กอลฟโดดนะเนี่ยเขาไม่โดดเขาให้ผมขี่พื้นอย่างเดียว ที่ผมไปริจารเ์ื้วมาาปวแขนตึงเสียเลยแขนขวาเพียเพียกินน้ำเยอะๆครับวัีดเยบอมาครับงสายใช่ไหมใช่ครับเออเกือบวัดบางเตยแล้วเมื่อกี้วัดบางเตยอะ คือเบื้องหลังก็ไทยทำนะครับ <c oughs> โอเคครับ <c oughs> เดี๋ยวไปดีดออกกันครับครับ <c oughs>